ยินดีต้อนรับสู่ ThailandAutos ช่องที่เรานำเสนอข้อมูลล่าสุดรีวิวเชิงลึกและการวิเคราะห์เกี่ยวกับรถยนต์ อากาศยานและเครื่องจักรที่ล้ำสมัยที่กำลังสร้างความโดดเด่นในยุคปัจจุบัน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับอากาศยานที่มีความพิเศษและแตกต่างอย่างมาก นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า อาร์ เอฟ บี แฟนเทรนเนอร์ เครื่องบินฝึกนักบินที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินทั่วไปแต่เป็นสัญลักษณ์ของวิศวกรรมเยอรมันที่ผสมผสานกับหลักอากาศพลศาสตร์สมัยใหม่และระบบอวิโอนิกที่ก้าวหน้า พร้อมทั้งยังคงสืบทอดตำนานจากแฟนเทรนเนอร์รุ่นดั้งเดิมในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จุดประสงค์ของเราคือการนำเสนอทุกรายละเอียดเพื่อให้คุณเข้าใจว่าเหตุใดเครื่องบินลำนี้จึงโดดเด่นและทำไมถึงได้รับความสนใจจากกองทัพอากาศและผู้ที่ชื่นชอบการบินทั่วโลก อาร์ เอฟ บี แฟนเทรนเนอร์ มีชื่อเสียงมายาวนานในฐานะเครื่องบินที่แตกต่างจากแบบอื่น แทนที่จะใช้เครื่องยนต์ไอพ่นแบบดั้งเดิม เครื่องบินลำนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยใบพัดในท่อ ซึ่งช่วยสร้างสมดุลระหว่างประสิทธิภาพ ความปลอดภัยและความคุ้มค่ารุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์นี้ไว้แต่พัฒนาไปอีกขั้นด้วยระบบขับเคลื่อนใบพัดในท่อรุ่นใหม่ โครงสร้างที่ใช้วัสดุคอมโพสิตที่ทันสมัย และห้องนักบินที่ติดตั้งเทคโนโลยีล้ำสมัย ตัวเครื่องได้รับการออกแบบใหม่เพื่อรองรับความต้องการในการฝึกนักบินยุคใหม่ที่เน้นความคุ้มค่า ความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพสูงสุด หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ สองพันยี่สิบห้า อาร์ เอฟ บี แฟนเทรนเนอร์ คือการออกแบบด้านอากาศพลศาสตร์ โครงสร้างปีกต่ำที่เรียบลู่และลำตัวที่จัดรูปทรงให้ลมไหลเวียนได้ดีรอบระบบใบพัดในท่อ ช่วยให้เครื่องบินมีแรงขับที่นิ่ง และมีประสิทธิภาพมากกว่าเครื่องบินฝึกที่ใช้ไอพ่นทั่วไป นอกจากนี้เสียงยังเบากว่าเหมาะสำหรับการฝึกนักบินตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนถึงระดับสูง สำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการแพลตฟอร์มการฝึกที่คุ้มค่าและใช้งานได้หลากหลายแฟนเทรนเนอร์ถือเป็นคำตอบที่ลงตัว ห้องนักบินของรุ่น สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงอย่างมากมาพร้อมการจัดวางระบบ Glass Cockpit หน้าจอมัลติฟังก์ชันระบบอวิโอนิกดิจิทัลและความสามารถในการเชื่อมต่อกับซิมูเลเตอร์ฝึกสมัยใหม่ทำให้นักบินฝึกสามารถเปลี่ยนผ่านไปสู่อากาศยานที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นได้อย่างราบรื่น ห้องนักบินรองรับทั้งการฝึกการบินด้วยสายตาและการบินด้วยเครื่องมือ ให้ครูการบินสามารถปรับการฝึกตามสถานการณ์ได้หลากหลาย ที่นั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หลังคากระจกโปร่งใสช่วยให้มองเห็นได้รอบทิศ และแผงควบคุมที่จัดวางไว้อย่างลงตัวทำให้การใช้งานง่ายและปลอดภัย ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า แฟนเทรนเนอร์ทำผลงานได้อย่างมั่นใจความเร็วเดินทางถูกปรับเหมาะสำหรับภารกิจฝึกบิน และสามารถรองรับการบินผาดแผลงการบินเป็นหมู่และการบินต่ำเหนือภูมิประเทศระบบใบพัดในท่อช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ทำให้สามารถฝึกบินได้ชั่วโมงมากขึ้นในต้นทุนที่ต่ำกว่าเครื่องฝึกไอพ่น นอกจากนี้ยังดูแลง่ายขึ้นด้วยระบบชิ้นส่วนแบบ modular และระบบตรวจสอบสภาพที่ทันสมัย ทำให้มีความพร้อมใช้งานสูงและลดเวลาหยุดซ่อม อีกหนึ่งจุดแข็งของ สองพันยี่สิบห้า อาร์ เอฟ บี แฟนเทรนเนอร์ คือความหลากหลายในการใช้งานสามารถปรับรูปแบบสำหรับภารกิจฝึกที่ต่างกันได้ ตั้งแต่การบินพื้นฐานไปจนถึงการฝึกใช้อาวุธ บางรุ่นสามารถติดตั้งอาวุธเบาสำหรับการฝึกยิงจริงได้ ทำให้กองทัพอากาศขนาดเล็กสามารถใช้เครื่องบินลำเดียวตอบโจทย์หลายรูปแบบการฝึก โดยไม่จำเป็นต้องลงทุนหลายแพลตฟอร์ม รูปลักษณ์ภายนอกยังคงรักษาเอกลักษณ์ของแฟนเทรนเนอร์รุ่นดั้งเดิมแต่ปรับรายละเอียดให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เส้นสายที่เรียบคมโครงสร้างวัสดุคอมโพสิตและงานออกแบบที่แข็งแรงทนทานช่วยให้เครื่องมีอายุการใช้งานยาวนาน เหมาะสำหรับสภาพการฝึกที่เข้มข้นซึ่งต้องใช้งานเครื่องบินอย่างต่อเนื่อง ในด้านต้นทุนรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า เมื่อราคาน้ำมันและค่าใช้จ่ายในการดูแลเครื่องฝึกไอพ่นเพิ่มสูงขึ้น หลายกองทัพอากาศจึงมองหาเครื่องฝึกที่ช่วยประหยัดต้นทุนโดยไม่ลดคุณภาพการฝึกแฟนเทรนเนอร์ตอบโจทย์นี้ได้อย่างลงตัวมอบการควบคุมที่ให้ความรู้สึกใกล้เคียงเครื่องบินไอพ่นแต่มีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่ามาก ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาแฟนเทรนเนอร์ได้พิสูจน์คุณค่าในการใช้งานจริงกับกองทัพอากาศเยอรมันและผู้ใช้งานรายอื่นๆ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นการต่อยอดตำนานสู่ยุคสมัยใหม่ สะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์การฝึกการบินกับอนาคตขององค์การฝึกที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า สำหรับผู้ที่รักการบินแฟนเทรนเนอร์คือสัญลักษณ์ขององค์การออกแบบที่ชาญฉลาดและใช้งานได้จริง สำหรับองค์กรอาชีพมันคือแพลตฟอร์มที่เชื่อถือได้ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอ ไม่ว่ามองจากมุมมองทางเทคนิคเศรษฐกิจหรือมุมมองทางประวัติศาสตร์ สองพันยี่สิบห้า อาร์ เอฟ บี แฟนเทรนเนอร์ ก็ถือเป็นเครื่องบินฝึกที่โดดเด่นอย่างแท้จริง นี่คือการรีวิวเชิงลึกของเราเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า อาร์ เอฟ บี แฟนเทรนเนอร์ ที่ครอบคลุมทั้งสเปคฟีเจอร์และเหตุผลที่ทำไมเครื่องบินลำนี้จึงได้รับความสนใจในโลกการบิน หากคุณชอบคอนเทนต์นี้และอยากเห็นรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ อากาศยาน และเครื่องจักรล้ำสมัยรุ่นใหม่ๆ อย่าลืมติดตาม Thailand Auto กดไลค์แสดงความคิดเห็นและที่สำคัญที่สุดกด Subscribe ช่องของเราเพื่ออัปเดตคอนเทนต์ล่าสุดอย่างต่อเนื่อง